สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้วันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ กับแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวทางช่อง ดูดีๆมีฮี Channel ก็ขอฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับผม ก็มาเจอกับผมอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปที่สองของวันนะครับผม ก็วันนี้ก็จะมานำเสนอเลขดับสามตัวบนนะครับ เลขดับสามตัวบน ให้เพื่อนๆได้นำไปตัดกันนะครับ ใครมีเลขเด่นเลขอะไรก็ถ้ามาชนกับ ชุดนี้นะครับผมก็ ถ้าเบาได้ก็ให้เบานะครับผม ก็จะมีข้อมูลอื่นๆทยอยตามกันมานะครับ หลังจากคลิปนี้นะครับผม ก่อนที่เราจะไปดูข้อมูลต่างๆกันเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ผมเองก็ไม่ทราบได้ ว่าสูตรไหนจะเดินต่อสูตรไหนจะหลุดหวยจะออกอะไรอันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆนะครับ ข้อมูลก็คือ เป็นแนวทางอีกแนวทางหนึ่งนะครับผมเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับผม ก็เตือนกันทุกคลิปนะครับสูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือเลขดับประจำวันอาทิตย์นะครับผมประจำวันอาทิตย์ ประจำงวดวันที่หนึ่ง เดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมอันนี้ผมไม่ได้ใส่ให้นะครับ ก็ฟังเสียงเอานะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับ เลขดับประจำวันอาทิตย์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสี่เจ็ดเก้านะครับอันนี้ก็จะเป็นหกเจ็ดเก้านะครับผม มันจะสีมืดๆหน่อยนะครับ มันจะไม่เด่นตรงสองหางนี้นะครับผม สี่เจ็ดเก้า หกเจ็ดเก้านะครับผม อันนี้ดับสามตัวบนไปกลับหกประตูนะครับผม ก็นำเสนอเพื่อนๆมาทุกงวดนะครับดับประจำวันก็ดับผ่านเอาอยู่ทุกงวดนะครับยังไม่เคยหลุดเลยนะครับผม ก่อนนำข้อมูลไปใช้ก็คิดกันให้เยอะๆนะครับผม สูตรก็คือสูตรนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีอะไรแน่นอน อันนี้ก็คือวัตถุรวยไวนะครับวัตถุรวยไวนะครับผมก็จะเป็นเลขเด่นนะครับเลขเด่น บนล่างนะครับบนล่าง ส่วนมากแล้วสูตรนี้จะมาบนนะครับสูตรนี้จะมาบน กันล่างไว้เอาบ้างเอาไว้บ้างก็ดีนะครับผม ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเด่นอยู่ที่ศูนย์ สาม สี่นะครับศูนย์ สาม สี่ ใครชอบเลขไหนก็จัดตามนั้นนะครับผมจัดตามนั้นเลย อันนี้ชนแล้วไม่หนีนะครับประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็จะมีเลขสอง ห้า เจ็ดนะครับสอง ห้า เจ็ด ประจำงวดวันที่หนึ่งเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งวดที่ผ่านมาให้ไว้อยู่ที่หนึ่ง สาม ห้านะครับหนึ่ง สาม ห้า หนึ่งขึ้นบนนะครับงวดที่ผ่านมาห้าลงล่างนะครับผม งวดนี้ก็ยังมีห้าติดนะครับก็ยังมีห้าติด ก็ไม่แน่นะครับงวดนี้ห้าอาจจะขึ้นบนแทนก็เป็นได้นะครับผม ก็พิจารณากันเอาเองนะครับ ผมก็มีหน้าที่คิดสูตร สูตรไหนเดินดีสูตรไหนที่มันเดินได้ยาวๆก็นำมาเสนอเพื่อนๆนะครับ ให้เพื่อนๆไปจับ เด่นกับของเพื่อนๆเองหรือว่ากับอาจารย์อื่นกันได้นะครับผม อืม อันนี้ลงให้แล้วนะครับอันนี้ลงให้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะสั้นๆนะครับ ไม่ยาวนะครับผมไม่ยาวไม่ยืดเยื้อนะครับไม่ยืดเยื้อ ก็สั้นๆจับใจความได้นะครับ เอาแต่เนื้อนะครับน้ำลายไม่เอานะครับผม ก็ ฝากคนฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้นะครับผมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งเอาไว้ด้วยเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่าน ก่อนใครนะครับผม ถ้าถูกอกถูกใจยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับผม อันนี้แถมหน่อยนะครับเผื่อ คนเข้ามาโดยดูใหม่ๆยังไม่เห็นนะครับคลิปก่อนหน้าลงให้แล้วอาจจะไม่เห็นก็มาดูในคลิปนี้เลยนะครับผม เด่น คู่โต๊ดสามตัวบนและก็สองตัวล่างนะครับผม งวดนี้ชนกันอยู่ที่ศูนย์กับสามนะครับผม เลขก็แจ่มแจ๋วอยู่นะครับคงไม่ต้องทวนให้ฟังนะครับผมเลขก็แจ่มแจ๋วอยู่ อันนี้สำหรับอันนี้ก็เป็นของสูตรเก่านะครับเป็นของงวดเก่านะครับเข้าหนึ่งเก้าบน ห้า แปดล่างนะครับผม สำหรับคลิปนี้แล้วก็น่าจะจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเฮงๆรวยๆกันต่อเนื่องนะครับรวยๆเฮงๆกันต่อเนื่องนะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม